สวัสดีครับ มื้อนี้ปู่กับ หลานน้อยก็มาคือเก่าครับ มากับหลานใบเตย มื้อนี้วันที่15ครับ วันที่15มิถุนายน2560ครับ มื้อนี้ ก็คือเก่าครับ ที่พาไป เบิ่ง สร้างเฮ็ดงานเนาะครับ กับใบเตย หลานน้อย <laughs> ให้เบิ่งว่าสร้างมื้อนี้สิเฮ็ดงานใด งานเฮ็ดหยังแหน่ ครับพาไปติดตามกัน ตั้งใดก็ได้ลูก มื้อนี้สร้างอยู่ กับการติด ฝ้าเพดาน ก็ คือสิสำเร็จไปสองห้องแล้วครับ อันนี้ก็ ห้องใหญ่ ห้องใหญ่เนี่ยใส่เรียบร้อยแล้วเดินสายไฟเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เป็นห้องของภาษามาเดียวครับของตามภาษามาเดียว เหลือตั้งแต่ตัดใส่ช่องหน่อยก็เสร็จ อันนี้ หุดดูดอากาศครับ ตัวนี้หุดดูดอากาศของเพิ่น พิเศษผู้เดียว ติดตั้งเรียบร้อย ก็ ซุ่มเตาแก๊สเตาหยังก็ ทดสอบเรียบร้อยครับ เดินสายพื้นสายไฟ มื้อนี้ก็ ประตูมาละ มาเข้าประจำการ ห้องนี้ก็ ที่เหลือใส่ประตูใส่ติด ยาแนวนะครับ ฝ้าแล้วก็สิมายาแนวเก็บประตู สีจริงครับ อันนี้ หุดดูดอากาศของห้องน้ำก็ติดตั้งเรียบร้อย แต่ถ้าสีเรียบร้อยค่อยสิเอาหน้ากากมาใส่นะครับตัวนี้ยังบ่ทันได้ใส่หน้ากากเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมันสิเปื้อน ส่วนสุขภัณฑ์ ก็ ดำเนินการน่าจะเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายครับเดินน้ำเดิน ถ้าหลังจากทาสีแล้ว แต่ก็เตรียมไว้เบิดอุปกรณ์ครบครับ <laughs> สร้างมีซัมมี่ ครับ
ตายสนิทเพชรพัทยา
อันนี้สร้างตะปุครับบ่เป็นตะปุดอกบาดนี้ไอ้ตัดผมแล้ว <laughs> เป็นสร้างอาปุบัดนี้
สั่งอาตีสั่งแกะเนี่ยสั่งตาปูเนี่ย
มี สาม ทาง ดำเนินการตั้งแต่เริ่มไอ้ คนใหญ่ของออกจากบ้านหลังเก่าครับจนว่า คงสิเป็น
คนของเขาความเหมือน
ขนของขนหอดขนของเขาพร้อม ทุกอย่างครับให้นี่ จบเบิดอยู่ในนี่ <laughs> ไม่จิ้มฟันยันเรือรบ เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องให้เป็น อันนี้ปลั๊กฟืนปลั๊กไฟก็ลงเรียบร้อย
อันนี้จะบอกว่า อันนี้เอา 40
อันนี้เป็นตัว ท่อควัน ท่อดูด ฮุดของ ซิงค์ของที่ทำกับข้าวของมะเดี่ยวครับ เข้าไปเบิ่งห้องสอง ห้องใบเตยนี่รู้สึกว่าจะ เกือบทุกอย่างครับห้องใบเตย โอ้ตามปะโอ้ ทางเอกกำลังติด แผ่นกระเบื้องอันนี้ ห้องนี้สิเอา สัมภาระ มาพักไว้ห้องนี้ก่อน พื้นปูเสร็จแล้วครับ ห้องน้ำเรียบร้อยพื้น อันนี้สะอาดดี ยาแนวเรียบร้อย ตัวนี้ยังมาในใส่ไฟก็ลอยไว้เครื่องซักผ้าเครื่องทำน้ำอุ่น ส่วนนี้ก็ ติดแล้วคือกัน ระบบพื้นไฟก็ สมบูรณ์ ฝ้าครับส่วนทั้งฝ้าก็ เหลือแต่ตัดเศษไป พื้นไฟติดเรียบร้อยครับ ก็เหลือตั้งแต่ทาสีแล้วก็สิเอา ติดตั้งตู้โหลดตั้งมิเตอร์ ฝนก็ตกดีๆครับอุดร บ่เคยเว้นถึง2 มื้อครับตกมื้อตอนนี้ก็ตกอีกแล้วไปเบิ่งห้องของยายโตได้ครับบัดนี้ ตัวนี้พัดลมตั้ง กระเบื้องไล่กระเบื้องก็ เรียบๆ อันนี้ เสียบเข้าไปเพื่อทดสอบระบบไฟ อันนี้คนปูน ติด ปูกระเบื้อง เหลือปูนสอบครึ่งกับแก่2ถุง อันนี้ห้องของยายโตก็ เมื่อวานนี้ปูได้โอ้ครึ่งปูได้หลายคักกับ เก็บมุมเรียบร้อย ทางเพิ่นก็ ทางนี้เข้าไปได้แล้วเพราะปูเมื่อวานนี้ หลายๆครับ แถวยาว1 2 3 4 5 6 6แถวครึ่งแถวที่ครึ่งนี่คือตัดเสร็จอัดพร้อม เมื่อนี้ เริ่มปฏิบัติการ คือประมาณ ว่าน่าจะ เมื่อนี้น่าจะ ยังเหลือก็สิเหลือเก็บเศษนะครับเพราะเก็บเศษมันสิยากจักหน่อย
อยู่ดีไม่แห้งหาสิแล้ว
อยู่ดีมีแห้งอาจจะแล้วเมื่อนี้ <laughs> ห้องใหญ่ ครับอันนี้ก็คือสร้างเอาเพิ่นมาซอยครับ สร้างปุสร้างเอสร้างรอบนี้ ให้ว่าบ่ทันแท้ <laughs> บ่ทัน แต่ก็ว่าเขาภายในเขาพรรษาก็สิให้มันสำเร็จนะครับ ปูห้องนี้แล้วห้องน้ำของยายโตรู้สึกว่าสิขึ้นไปแล้วฝาหนึ่ง ฟืนไฟก็ได้ สาย เม่นสายหยังก็เดินแล้วล่ะ แต่ก็ล่อฝ้า กระเบื้องเสร็จก็สิไล่ใส่ฝ้า แล้วก็สิใส่สีจริงเข้ามาเลยครับ เก็บทีละห้อง ห้องนี้ใครอยู่บ่มีสัมภาระ บ่ได้วางสิ่งของหลายคือห้องของใบเตย อันนี้ก็เขาทั้งผลเบิ่งครับ ปลั๊กไฟรู้สึกว่าสิ กำนันยามนี่ที่เป็นคนที่ บ้าปลั๊กไฟจักหน่อย <laughs> ด้านแค่ด้านนอกนี่ก็1แล้วก็2 3 3จุดครับ ปลั๊กไฟก็ว่าไปยุบหม้องใดก็บ่ต้องลากสามตาไปรถ อันนี้ก็ จุดหนึ่งแล้วก็ ด้านในมันสิมาตรงกันครับ ใต้ด้านหลัง ปลั๊ก นี่ก็เหลือเก็บเศษนิดนึง ทางต้อมก็ จับ เป็นยังไงยาแนวไล่น้ำเลย ในระหว่างที่ปูนพันเบิดถังก็ พอดีปูแล้วก็ยาแนวก็น่าจะไล่เลี่ยกัน ต้นห้องน้ำห้องนี้ ขึ้นแล้วฝาหนึ่งแต่ว่าบ้านแล้วก็คือ ขึ้นไว้ก่อน ห้องน้ำคือกัน คือกันทุกห้องเลยครับ ครับสำหรับผู้ที่ติดตามก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ติดตามกันมาโดยดีตลอด ขอบคุณคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน ก็ เดี๋ยว มื้อต่อไปก็สิอัปเดตมาให้เบิ่งอีกเรื่อยๆว่า เฮ็ดได้ฮอดไสแล้วสร้างได้ฮอดไสแล้วมื้อนี้ได้เฮ็ดหยังแหน่นะครับ ถ้ามักก็กด ผู้ที่เขาเบิ่งใหม่ติดตามใหม่ก็กดติดตามฝากกดติดตามฝาก Subscribe นะครับ ให้กำลังใจกันครับผม ขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ